หนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับ ที่เจอกันครับ
คือคู่แชมป์ชนแชมป์ คู่ที่ห้าของรายการครับศึกราชดำเนินรวม รวมใจเพื่อแฟนมวย
บูครับมุมแดงครับอย่างที่ทุกท่านทราบกันเลยครับ ส่วนน้ำเงินเข่าแข็งแรงเหลือเกินครับ แข้งขวา ไม่รีบนะพร้อมใส่นะ
การวางแผนในการชกนี่สำคัญเพชรบ้านไร่นี้เด็กใต้ก็จริงนะแต่ว่าไปได้ยอดมวยไปหลายคนนะ
เออ หมัดเริ่มมาครับแล้วเจอแข้งขวาต่อยลำเป้าใหญ่ๆเป้าใหญ่ๆโอ้
เตะขวาเอาไว้ครับต่อยลำตัวนะครับ เตะซ้ายมาครับโอ้โห ซ้ายเจอขวาครับ
ต่อยลำตัวของแพรวพราวแล้วเพชรบ้านไร่มีศอกหน้า หมัดซ้ายแพรว
ซ้ายครับสับขาไปครับ แล้วก็หมดยก
แดงนี่แพรวพราวน้ำเงินนี่เพชรบ้านนะถ้าพี่แพรวพราวชวนทะเลาะแบบนี้เพชรบ้านไร่บอกสู้ ไหนละพยายามกดแขนไว้ หัวหน้าคณะคนสวยมาเชียร์ถอย
หลายสไตล์ครับ แข้งไปครับขยับเข้าหาโอ้ยแข้งซ้ายนี่สวยครับ โดนขวาขึ้นมาต่อยซ้ายลำตัวโอ้ยชกถูกวิธีเหลือเกินครับสับศอกซ้ายครับ
บูแล้วครับบูแล้วครับเพชรบ้านไร่ไม่ตกใจผลักไปก่อน เดี๋ยวรอของผมบ้างนี่ครับอ้าวอ้าว นี่เจอเข่าซ้ายเข่าซ้ายครับ
ครับ นี่ครับเล่นลำตัวครับต่อยลำตัวเจอศอกครับโอ้โหมาหลากหลายทิศทางศอกซ้ายหล่นเลยครับ โอ้ แผลศอกทำงานครับ เอาละครับกรรมการไพฑูรย์กบกลางครับนับแปดแล้ว
เพชรบ้านไร่เพชรบ้านไร่โดนมาแล้ว สับคืนไหมสับคืนไหมโดนเข่ามาครับ โดนแย่งอาชีพหรือเปล่าโดนเข่ามาต่อยหมัดคืนครับไม่มีอะไรจะเสียแล้วเพชรบ้านไร่
เอาละครับเองมาค่าคืนเองมาค่าคืนมีศอกสลับสลับหมัดแล้วก็มีเข่าด้วยล็อกเอาไว้ตีได้ไม่ได้แทงเข่าขวามาครับ หมัดซ้ายแทงเข่าขวาศอกซ้ายครับแหกแล้วด้วยครับตอนนี้หน้าแหกแล้วนะครับเพชรบ้านไร่แล้วก็หล่นลงไปครั้งหนึ่ง กรรมการไพฑูรย์กบกลางครับนับแปดครับ โอ้โหเอาละครับเลือดเข้าตาด้วยเลือดเข้าตาด้วยแล้วก็แม่ให้คุณหมอขึ้นมาดูแผลครับ โอ้โห ยังไงครับว่ายังไงต่อได้ไม่ได้ครับได้ไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้ ได้ไปต่อนะครับและที่สำคัญได้หายใจด้วยได้พักด้วยครับเพชรบ้านไร่
เอา ยังไงครับจับไว้ก่อนพยายามจะแทงโดนมาครับโดนขวาเพชรบ้านไร่ฮึกเหิมขึ้นมาฮึกเหิมขึ้นมายิ่งเดิน ยิ่งโดนยิ่งยิ่งฮึกเอา โดนขวามาแทงคืนโดนหมัดหนึ่งสองครับไม่เปิดช่องไฟเลยนะครับแพรวๆ
โอ้แล้วกรรมการยุติเลยนะครับในยกที่สองเท่านั้นเองครับโอ้โหดุดันไม่เกรงใจใครครับ แพรวพราวเพชรยินดีอาคาเดมี่ครับหรือว่าแพรวพราวเพชรพราวฟ้า ฮีโร่โอลิมปิกนะครับมนัสบุญจำนงครับขึ้นมาร่วมแสดงความยินดีให้ด้วยนะครับ โอ้โหเอาละครับชูมือไปก่อนครับ นี่คือแพรวพราวเพชรพราวฟ้าครับ เอาชนะน็อกได้ในยกสองนะครับเหลือเวลาอยู่ประมาณสิบวินาทีจะหมดเวลาครับโอ้โหเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเหลือเกินครับ ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจผู้แพ้นะครับ
Young blood thinks there's always tomorrow. I miss your touch on nights when I'm hollow. I know you crossed the bridge that I
นี่